ทุกคนมาพบกับช่องไอพุทชาแนลนะทุกคนคลิปนี้เขาก็ยุตกับไอพุดอีกแล้วเนาะทุกคนยุทงไฮทงหน้านี่ก็เป็นจะเป็นหน้าของไอพุดเองเนาะทุกคนครับเขาจะมาเรีแอคชั่นเพลงที่มิสว่าเสือนคนข้างหลังของเซาดรีมเนาะทุกคนเขาบอกว่าเอดีมก็แล้วกันเนาะของเอดีมเนาะทุกคนบ้านใกล้ๆก,ก,กันนี่แหละเนาะทุกคนเขาก็ อยากมีโอกาสไดีถ่ายคลิปกับเอื่อยจะคลิปหนึ่งก็ดีเนาะทุกคน <c oughs> ฝ่าเึ่งเอืนะ่อยเนาะถ้ามีโอกาสอ็อยากถ่ายคลิปน้ำเนาะแล้วเ <c oughs> อมาเบิ่งมาฟังกันเนาะทุกคนว่าเพลงเพื่อคนขังล้งของลางนี่จะเป็นอะไระทุกคนมาเบิ่งมาฟังพร้อมๆกันเลยทุกคนถ้ามีเสียงล่มรบก,กวนกับขอโทษขอนะขอภัยเนาะเพราะว่าอยุดทุงไหทุงหน้านี่มร่มแห้แงๆเนาะทุกคนเย็นสบายคักๆเลยแหละอยู่ห่มใหม่ห่มต่อีก ทุกคนบรรยากาศชิวๆนะทุกคนเปิดมาผูกแคนผูกแคนไปใส่แนน้จงเฮดวเฮนเดอเมื่รโอ้ผูกแคนไปเฮดเวียตังใจเฮดเวียเพื่อนีเพื่อซิ้นขอขอฟัวเฮ้าเพื่อน้องคนหนึ่งเขาอุหามเรียนลูกเฮดเฮด เปิดมาถ้ามีก็เป็นสากเสาแล้วจากขอบจากล่าขอบพัวไปเห็ดเบียเห็ดงานลูกสิไปเลยเดอ้อลูกดีเด้อลูกเด้อโา,ายบายบาย,บายเลยไปเลยเด้อหละตั้งใจเฮียน์ห้องความพอแม่เดอ้อโดยห้องจิตาาจะเฮียน์ซอครีมสอครีมค,คิวโดม ตั้งแต่มื้อนั้นที่ก้าวขาออกจากบ้านจากบ้านนาจากคินทานที่เคยหลับนอนยังจำได้ในคำสอนของพ่อแม่บอกเคยลืมเลือนทุกคำเตือนยังจำได้ตลอดเวลา ขึ้นมาข้าไในมื่อน,นี้ลูกจะขอสู้สนต่อไปบ่าวาวียกงานในใดจะก้าไปถึง I couldn't have แันก็นทุกคนเนาะไปเห็นเวียอีกงาาแหละเอาเงินอกกน,นอค่าม,มาฝากพอฝากแม่นะทุกคนเป็นวิดีโอที่ประทับใจแมกออกแบบเฝ้าออมาต่อทับลูกกระบานเป็นอะไรทุกคนก็จบไปเลยเนาะทุกคน <c oughs> อ,อ,อ,อินไปคอยตามไปน้ำเนาะถือว่า กินใจขนาดนาะเพลงนี้ไพทีแบบฟังตอนกําลังเฮดเบียก์ทงานเสือเลยว่าต้องมีคนแบบน้าตาซึมน้าแน่นอนเป็นเพลงจากใจแท้ๆเลยแหละขอห้กับคอห้เพลงนี้ปังๆนะทุกคนหอดลานวิวอีกบด,ดนดอกเพลงดีขนาดนี้อีกบด,ดนโคตรสีหอดล้านวิวนะทุกคนมาทางนี้ก็บจบเลยนะทุกคน ใครมากคลิปนี้ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนห,หนึ่งแชร์เพื่นเดอ้อแล้วก็จะลืมกดติดตามนำ้ำกดกระดิง่งแจ้งเตือนเพื่อประผาดคลิปว,วิดีโอที่แอปพุดอัพลงนะทุกคนกบ๊ายบาย